นี่ อันนี้น่าจะเป็นแบบใหม่หรือเปล่าทุกคนนี่ โอ้โห อันนี้เป็นเนซึโกะนะ มีหลายแบบเลยนะ โอ้โห นี่ อันนี้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ด้านหลังเป็น อ๋อ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เนซึ นนตรงของพ่อมีไฟด้วยลูก <laughs> ตอนนี้เกิดความลังเลนะคะทุกคนนี่นะว่าระหว่างเสื้อคลุมตัวนี้นะที่ดีไซน์ใส่อยู่นี่นะกับ นี่เลยอันใหม่ก็สวยนะ อันใหม่เป็นสีชมพู ขอดูด้านหลังหน่อย
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
วันนี้มาซื้ออะไรเอ่ย <laughs> เสื้อคลุมอีกแล้วนะทุกคน หลังจากที่รอบที่แล้วนี่มาจัดชุดคานาโอะไปนะ วันนี้ มาดูเสื้อคลุมมีไหมคะ
ลูกกลุ่มของตัวอะไรลูกอยากได้ตัวอะไรลูก
โอ้โห เยอะมากนี่
ลูกสบายใจ
โอ้โห เฮ้ย อันนี้เหมือนมาใหม่ดีไซน์ ดีไซน์เห็นยังอันเนี้ย อ๋อ แต่อาจจะไม่ชอบหรือเปล่า
ตามไม่ทันเลย
คานาโอะ
ตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะแยะสารพัดชื่อ
<laughs> เห็นยัง
ดูตามไม่ทัน
งั้นลองจับดูดิ
ไหม
อ๋อ แต่ไม่ชอบใช่ปะ ไหนดูขอดูด้านหลังหน่อยค่ะ อือหือ เป็นคานาโอะ เป็นเสื้อคลุมนะ อ่ะ ไม่ชอบเหรอคะ
เดี๋ยวคุณลุงออกให้ลูก
ก็ชอบใช่ไหม อ่ะ รับ อ่ะ หนูอยากได้ของอะไร ชิโนบุเหรอ นี่ไงลูกเนี่ย ใช่ไหม ใช่แบบนี้ไหม ดูซิมีกี่สี หาดู เขาอยากได้อีกแบบหนึ่งที่มันเป็นสีอ่อนๆอ่ะ อ่า ใช่ใช่เหมือนในหุ่นนั่นนะมั้ง ใช่ป่ะลูก เหมือนในหุ่นนั่นป่ะ นู่นอ่ะ ในหุ่นนั่นมีอีกไหมคะ
ครับคุณแม่
แบบในหุ่นอะค่ะ โอ้โห เยอะมาก นี่ดีไซน์อยากได้แบบนี้นะคะทุกคนแบบในหุ่นนี่นะ นี่ อ่ะ ไหน พอดีไหมคะ
ครับร้อยสี่นี่ร้อยห้า
โอ้โห ไหนหันหน้ามาให้แม่ดูเลยค่ะ เนี่ยเหรอคะที่อยากได้ <laughs> เป็นผีเสื้อใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
คุณลุงจะแถมปีกให้
อ๋อ ไหนขอดูหน่อย ถูกใจยัง ถูกใจแล้วยิ้ม
ยังไม่ถูกใจค่ะ
<laughs> ถูกใจแล้วยิ้ม
ยังค่ะยังไม่ถูกใจค่ะ
อ๋อยังไม่ถูกใจค่ะ แถมโบด้วยค่ะ
อ่าอ่าหันไปค่ะ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ โอ้โห นนตรงของพ่อมีไฟด้วยลูก <laughs> โอ้โหอันนั้นดาบของอะไร อ๋อพระเอกทันจิโร่แล้วมีดาบของอะไรอีกคะ อันนี้ของใครสีแดงอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่
ทันจิโร่
สีแดงของทันจิโร่แล้วเนี่ย
ไม่สีดำ
เอออันเนี้ยของทันจิโร่เหรอ แล้วอันเนี้ย กิยูแล้วสีเหลืองอะเซนิสึ
เซนิสึ
อ๋อโอ้โหสุดยอด อยากได้อะไรอีกอะ ยังไม่ครบเหรอดีไซน์ดีไซน์นี่ดีไซน์นี่อันนี้น่าจะถูกดีไซน์ดาบถูก ใช่ป่ะถามป้ากี่บาทดาบแบบเนี้ย อันนี้น่าจะถูกนะอันนั้นแพงอะ ลองถามป้าสิอันนี้เป็นพลาสติกแบบธรรมดาแบบเล่นๆน่ะก็ดีนะ
ครับผมธรรมดาเด็กคือเด็กเด็กอนุบาล
ใช
ครับสองขวบสองขวบครับ
่ ใช่เอาไปเล่นสู้ๆกัน <laughs> ล่าศูนย์
ครับผม
<laughs> หาแม่ขอดูหน่อยค่ะลูก ห้าสิบบาทไหนดูดิเอ้ยก็โอเคนะมีปลอกด้วยใช่ไหม เนี่ยโอเคเลยแม่ว่าเอาไหมคะเอาแบบนี้ดีกว่า เอาสีอะไรคะ โอเคไปฝากพี่เกลลี่ด้วยเหรอ อ่ะโอเคนี่นะ เดี๋ยวเอาดาบก่อนนะคะทุกคนไปไหนอะคะครบยังคะ ยังได้แล้วยังเดินไปไหนอยู่ ไปไหน ไปไหน <laughs> โอ้โหเกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้ ตอนนี้เกิดความลังเลนะคะทุกคนนี่นะว่าระหว่างเสื้อคลุมตัวนี้นะที่ดีไซน์ใส่อยู่นี่นะกับ นี่เลยอันใหม่สีชมพู เกิดความลังเลใช่ไหมไม่รู้จะอันไหนดีใช่ไหมคะอ่ะลองลองลองใส่ดิ ถอดออกมาก่อน ไหนลองใส่อันใหม่วิอันใหม่ก็สวยนะอันใหม่เป็นสีชมพูขอดูด้านหลังหน่อย อ๋อเป็นลายคานาโอะอันนี้นี่เอง <laughs> ลังเลลังเล นี่อันนี้น่าจะเป็นแบบใหม่หรือเปล่าทุกคนนี่ โอ้โหอันนี้เป็นเนซึโกะนะ มีหลายแบบเลยนะโอ้โหนี่ อันนี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้ด้านหลังเป็นอ๋อ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เซนิสึ นี่เลย